ดีแทค นะครับเตรียมส่ง SMS นะครับให้ลูกค้าที่ไม่ได้รับ OTP ในช่วงเช้าวันนี้นะครับเพื่อชดเชยให้ 3,500 บาทนะครับในระหว่างวันที่ 17-23 ธันวาคมนี้นะครับ ดีแทค นะครับได้ออกมาประกาศนะครับเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมหรือวันนี้เองนะครับจากกรณีที่ลูกค้าเครือข่าย ดีแทค นะครับไม่ได้รับ SMS นะครับ OTP ในการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 นะครับจนกระทั่งการลงทะเบียนเต็มเนี่ยนะครับครบ 5 ล้านสิทธิ์ในช่วงเช้าไปแล้วนะครับซึ่งทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับรวมถึงคนก็ออกมาบ่นกันมากมายนะครับซึ่ง ดีแทค เองเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่า ดีแทค นะครับเข้าใจถึงสถานการณ์และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับลูกค้าและขออภัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับและพร้อมแสดงความรับผิดชอบด้วยการชดเชยมูลค่าสูงสุดไม่เกิน 3,500 บาทให้กับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวนะครับทั้งในระบบเติมเงินและระบบรายเดือนนะครับอาทินะครับก็จะเป็นโบนัสเติมเงินให้นะครับให้โทรฟรีนะครับให้เน็ตฟรีแล้วก็ส่วนลดเมื่อซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับโดย ดีแทค จะติดต่อไปยังผู้ให้บริการ ดีแทค ที่รับผลกระทบผ่านข้อความ SMS ในเร็วที่สุดนะครับทั้งนี้นะครับเมื่อได้รับ SMS แล้วนะครับทาง ดีแทค ก็สามารถติดต่อรับสิทธิ์ตามมาตรการชดเชยตามที่รายละเอียดที่ระบุใน SMS นั้นนะครับซึ่งจะส่ง SMS แจ้งเนี่ยนะครับในระหว่างวันที่ 17-23 ธันวาคมนี้นั่นเองนะครับ ก็เรามาดูกันแล้วกันนะครับในระหว่างวันที่ 17-18 นี้นะครับทาง ดีแทค จะออกมาชดเชยให้กับเราเนี่ยนะครับอย่างไรบ้างนะครับนะฮะก็ลองดูครับนะครับว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับกับสิทธิ์ที่เสียไปนะครับกับการ ใช้นะครับหรือการเยียวยาที่ทาง ดีแทค ได้ออกมาเบื้องต้นในขณะนี้นะครับก็รอดูแล้วกันนะฮะซึ่ง ดีแทค ก็ โดนอ่วมเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกสทช.ก็เรียกเข้าไปชี้แจงนะครับแล้วก็ผู้บริโภคเองเนี่ยนะครับทาง Facebook ทางอะไรต่างๆที่ผมสังเกตเนี่ยนะครับก็ออกมาโวยวายกันนะครับเตรียมจะย้ายค่ายหนีกันเลยทีเดียวนะฮะก็ใจเย็นๆก่อนแล้วกันนะครับก็ลองดูเหตุดูผลก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของการเยียวยานะครับอาจจะได้รับการเยียวยาอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับก็ลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณทาง ดีแทค นิดนึงด้วยนะครับว่าก็ ถึงแม้จะออกมารับผิดชอบ อย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลออกมาทางช่องทางต่างๆเนี่ยตลอดเวลานะครับว่ามีติดปัญหาอะไรอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของการเยียวยาเนี่ยก็ออกมาประกาศนะครับอย่างรวดเร็วนะฮะแต่ว่าการเยียวยานั้นเนี่ยจะมากน้อยหรือจะเพียงพอตามความต้องการของผู้บริโภคหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องว่าอีกทีหนึ่งนะครับก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียเนาะนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนครับทาง ดีแทค ด้วยนะครับสวัสดีครับ